วัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดหลักร้อยมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ เอฟ ซี เช่นเคยนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสี่สิบสี่สิบสองรายการเนาะชอบหรือยังไงสนใจหรือยังไงก็ทักหาน้องแรมได้เลย เข้าไปดูในคลิปก่อนก่อนทักหาก็ได้นะพี่นะจะได้บอกหมายเลขถูกเนาะแล้วก็ อี พี ถูกต้องนะพี่นะ สนใจก็ทักหาน้องแรมได้เลย วันนี้มีแต่สวยๆนะพี่นะ ชอบก็สะกิดมาได้เลย ฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ เดี๋ยวให้น้องแรมซูมแป๊บหนึ่งเนาะ ซูมขยายนิดนึง อ่า เรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลย นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญนะพี่นะเสด็จ แม่ย่าซ้อม นี่ค่ะนำชัยรุ่นหนึ่ง ปีสี่ปีห้าสี่นะพี่นะ ออกที่สระแก้ว พระอาจารย์นำชัยปิดได้เลยนะหมายเลขที่หนึ่ง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง ขุนแผนกีกุมารทองอันนี้สงสัยจะเป็นหลวงพ่อเต๋นั่น ใช่จริง ปิดได้เลยหมายเลขที่สองนะพี่นะ ขุนแผนหลวงพ่อเต๋ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม ซุ้มกลอ เนื้อทองคำ หมายเลขที่สามนะพี่นะ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ อันนี้เนื้อชินนะพี่นะเหมือนจะเป็นท่ากระดานอะ เนื้อชินสนิมแดง เขาเลี่ยมนะพี่นะมันก็เลยมองแบบ แวบวับแวบวับนะพี่นะ เนื้อชินสนิมแดงหมายเลขที่สี่ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า หลวงพ่อปานขี่นกหรือขี่ไก่ มีอุดผงยาอยู่ด้านบนนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก สมเด็จฐานแซม พิมพ์กลางนะพี่นะไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ ปิดได้เลยกดจึง หลวงพ่อกลวยหรือเปล่าเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ด หลวงปู่ทวดนี่ค่ะเหยียบน้ำทะเลจืดหน้ากากทอง ปิดได้เลยกดจึงออกวัดบัววรนะพี่นะปีสามหก ปิดได้เลย สวยจัดต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่คุย หมายเลขที่แปด ข้างหลังเป็นยันหลวงปู่คุยนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้า หลวงปู่ทวดเหรียญพุทธซ้อนทวดทิมนะพี่นะ เลี่ยมแล้วนะพี่ขึ้นคอได้เลยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบ สังกระจายเนื้อดินหลวงพ่อกลวยเนื้อดินนะพี่นะดินหลวงพ่อกลวย หมายเลขที่สิบนะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเอ็ด อันนี้เป็นเลี่ยมหลวงปู่สุขเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสอง นี่ค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะคะปิดได้เลย มันมีหลายรุ่นนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสาม วันนี้รูปถ่ายหลวงพ่อกลวย วัดโคสิตาราม เดี๋ยวได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ อันนี้เนื้อชินอันนี้น้องแรมไม่รู้จักอ่ะ อืมเขาเรียกขุนแผนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้า เหรียญหลวงพ่อคูณฤทธิโธ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกล้องมันไม่โฟกัสนี่ ปิดได้เลยกดจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหก อันนี้เป็นโสธร เนื้อออกผงน้ำมันนะพี่โอ้ ฝังพลอยแล้วก็มีกระตุกสองดอก ดูรุ่นกันเอาเองนะถูกใจจัดไปเลยนะหมายเลขสิบสิบหก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ดเหรียญจุฬาลงกรณ์ เหรียญอัปปากานะพี่นะนี่ ขอบวงเดือน รอสอหนึ่งสองเจ็ดนี่ปิดได้เลย หรือว่าไอ้นั้นอะ เขาเรียกอะไรรุ่นปราบห่อต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปด อันนี้เหรียญลงยาหลวงพ่อสุด อืมลงยานะพี่นะ หลวงพ่อสุดประการหลงต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเก้า เนื้อดิน อันนี้เขาเรียกท่ามะปางแน่เลย นี่พระกลุพระกลุต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบ อันนี้เป็น พระชัยพระชัยวัด หมายเลขยี่สิบ ได้เลยกดจึง เยี่ยมแล้วนะเนี่ยขึ้นขอได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด จตุคามรามเทพ เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะ ดูรุ่นกันเอาเองถูกใจจัดไปได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสอง วันนี้ยอดธงเนื้อชินสวยจึก สวยจัด ปิดได้เลยหมายเลขยี่สิบสองต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสาม อันนี้เป็นผงสุพรรณนะพี่นะผงสุพรรณเนื้อดิน ปิดได้เลยหมายเลขยี่สิบสามต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ นี่นี่เป็นเนื้อโลหะเป็นปลา ปลาหลวงพ่อจงหรือเปล่าเนาะนี่ โคตรจึงอ่ะจัดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า หลวงปู่ ใช่หลวงปู่ทวดป่ะวัดพระโคะหรือเปล่านี่ นี่หลังยัน มันมีหลวงปู่หมุนปลุกเสกด้วยนะแต่ไม่รู้รุ่นไหนบ้าง ปิดได้เลยหมายเลขยี่สิบห้าต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก นะคะ พระล่วงนั่ง พระลพบุรีอ่ะ เนื้อชินนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดได้เลยหมายเลขยี่สิบหก ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด นะคะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวก่อนนะหลวงพ่อจงหน้าต่างนอก เนื้อทองแดงสองสี่แปดห้า ปิดได้เลยนะพี่นะปิดได้เลย กดจึงต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปด ครูบาแสงเป็นเหรียญครูบาแสงนะพี่นะ ปิดได้เลยนี่ปีสี่สี่ออกที่ลำพูน ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเก้า รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ ปิดได้เลยกดจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบ อันนี้หลวงปู่ศิลานะพี่นะทรงยืนถือไม้กระเท้า เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะ เขาพ่นทองพ่นทรายทอง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ด ปิดตาพระแก้วหลวงพ่อแก้วปิดตาหลวงพ่อแก้ว หมายเลขสามสิบเอ็ดต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสอง เนื้อชินซุ้มดอกจิกเลยพี่นะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ สนใจติดต่อหาน้องแรมพระหลุดข้างหลังเป็นภาษาจีนนะพี่นะนี่ ปิดได้เลยหมายเลขสามสอง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่หมุน หมายเลขสามสิบสาม นี่ค่ะสีสเก็ตข้างหลังเป็นพระนารายณ์ขี่ครุฑ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่ หลวงพ่อเพี้ยน อัปปากานะพี่นะ รุ่นไตรมาสลพบุรีปีสามแปด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบห้านะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีสัตหีบ เนื้อทองแดงนะพี่นะ นี่ค่ะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบหก อันนี้ครูบาเหรียญครูบา ครูบาเป่ง อืม ปิดได้เลยครูบาพรหมจักร เป็นเหรียญอัปปาก้านะพี่นะออกที่ลำพูนปีสามหนึ่ง ดูให้ชอบนะพี่ชอบที่ไหนก็ทักหาน้องแรมเลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ด อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วเหรียญลงยาหลวงปู่แพ้วนี่ค่ะ ปิดได้เลยพร้อมโค้ด รุ่นพิเศษรุ่นเหนือดวง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบแปด สมเด็จไม่ทราบที่นะอันนี้ สะกิดได้เลยสนใจสะกิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเก้า ปู่ทวดเนื้อผง มีแร่อยู่ด้านหลังนะพี่นะกดจึง สวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบ ขุนแผน เนื้อชินขุนแผนคู่ นี่ค่ะปิดได้เลยสนใจปิดได้เลย ชอบชิ้นไหนบอก อี พี บอกหมายเลขถูกต้องทักหาน้องแรมพระหลุดนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ราคาแตกต่างเดี๋ยวแจ้งไปในคลิปเนาะนี่ค่ะต่อไปก็เป็นตะกรุดหมายเลขสี่สิบเอ็ด ถัก ได้แบบนี้นะพี่นะดูกันเอาเองประมาณห้านิ้วอะห้านิ้ว เป็นตะกั่วนะคะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบสอง นะคะสมเด็จ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อน สมเด็จวัดไร่ขิงสองห้าหนึ่งสี่ หมายเลขสี่สิบสอง เลี่ยมแล้วนะพี่นะออกผงน้ำมันนะพี่ออกเป็นผงน้ำมัน ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดแล้วนะต่อไปก็เป็นพระบูชาเนาะ นี่พระบูชารูปหล่อสมเด็จโตเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวน้องแรมขยับก่อนนี่ เป็นรูปหล่อ สมเด็จโต นี่ค่ะ เนื้อโลหะ ปิดได้เลยปิดไปที่ห้าร้อยนี่พี่นะหน้าตักประมาณห้านิ้วหรืออะไรนี่เนี่ยไม่สี่ก็ห้า นี่ค่ะมีให้ดูเนื้อเนาะ ถูกใจทักหาได้เลยติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะแล้วก็อีกองค์นึงเนาะอีกองค์นึงก็เก้าร้อยนี่ อันเนี้ยยังหาเนื้อคู่ไม่เจอนะพระโคตรเก่า นี่ค่ะ อันนี้ห้านิ้วสวยมาก อันนี้ไม่รู้เป็นพระสายเหนือหรือเปล่านี่มีตาวัดอยู่ด้านล่าง ปิดได้เลยนะโคตรเก่า นี่ค่ะ ขมุกขมัวนิดนึงนะพี่นะเพราะกล้อง น้องแรมไม่ค่อยแจ่ม ปิดได้เลยสนใจชิ้นไหนไลน์โทรเบอร์ติดต่อได้เลยนะ ทักมาหาน้องแรมพระหลุดได้เลย อันนี้หน้าปกหน้าปกอันนี้ปิดไว้ที่เก้าร้อยมันเก่า แล้วก็สมเด็จโตห้าร้อยนะพี่นะ ชอบก็สกิดหาน้องจันแรมพระหลุดได้เลยนะเอาฝากไปพี่ เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ อี พี หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ